อ๋อ
อืม
คุ้มมากเลยร้อยเก้าสิบไม่ต้องมานั่งย่าง
อืมถูกมาก โอ้ร้อน โอ้ยเค็ม
อืม ดูผัก
ห่อผักนะ
อืม
เนื้อปลาเน้นๆใส่ขนมจีนด้วย
อืม
อืม ขนมจีน อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนี่
อืม ต้องผสมกัน
อันนี้น้ำจิ้มหวาน
อืม
ผสมกัน โอ้ย อะไรจะสุดไปกว่านี้แล้วนี่ดูดินี่
ใส่นี่ยัง
เดี๋ยวกินทีหลังไงมันคำใหญ่
อืม
อืม
กินแต่กลับหลาย
อืม
หมอบอกให้งดน้ำตาลใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องกินข้าว
อืม
วันนี้แม่บ้านขี้เกียจ
โอเค อืม โหระพา
อืมใช่
ใช่ไหม
แซ่บ
จบจบจบ
ดูเนื้อขาวไหม
อืมไม่อยากจะนั่นเลยร้อย แปดสิบอ่ะยังถูก
อืม
อืมยังถูกอืม
อืม โอเค
อื ม
รู้ที่แล้วใช่ไหม
อืม
พอแต่ว่าคนไปมุงเยอะจัง
โอ้ย
แซ่บ